มาค่ะวันจันทร์ค่ะจริงๆแล้วตั้งแต่หมวยทำงานกับพี่หนุ่มมานะคะนี่คือครั้งแรกเลยที่พี่หนุ่มลานานนี่คือครั้งที่พี่หนุ่มหยุดยาวที่สุดถ้าไม่มีพี่ทำก็จะไม่มีคนช่วยผู้เสียหาย
อ่า พี่หนุ่มขอถามเรื่องครับเรื่องพี่หนุ่ม
ค่ะ
วันจันทร์วันวันจันทร์นี้กลับมาไหม
จะกลับมาไหม
เออแกกลับ
แฟนแฟนรายการฝากถาม
ค่ะมาค่ะวันจันทร์ค่ะ
อ่า
ค่ะจริงๆแล้วตั้งแต่หมวยทำงานกับพี่หนุ่มมานะคะนี่คือครั้งแรกเลยที่พี่หนุ่มเอ่อลานานค่ะหมวยอ่านข่าวกับพี่หนุ่มมาเกือบจะห้าปีตั้งแต่วันแรกที่อ่านกับพี่หนุ่มนี่คือครั้งที่พี่หนุ่มหยุดยาวที่สุดนอกนั้นเนี่ยค่ะพี่หนุ่มจะหยุดแค่อ่าจะมีช่วงที่ติดไข้หวัด
ขึ้นศาล
อ่าแล้วก็บางทีไปขึ้นศาลก็แค่วันสองวันนะคะก็ครั้งนี้นานสุดเลยค่ะพี่หนุ่มบอกว่าอยากไปชาร์จแบตอ่าให้หมวยบอกท่านผู้ชมได้ก่อนแกจะหยุดนะคะแกบอกว่าพี่หมวยบอกได้เลยว่าพี่ขอพักสมองหน่อยค่ะและ
มันมันแกแกแกใช่ครับ
แสดงว่าที่ผ่านแสดงว่าที่ผ่านมาเขาค่อนข้างที่จะหนักหน่วง
ใช่ตั้งแต่หนึ่งตุลาเป็นต้นมาค่ะเราจะสังเกตว่ามีข่าวใหญ่เกิดขึ้นตลอดเลยทั้งเดือนเลยอะค่ะแล้วก็วันหยุดแกก็หาแขกนะคะแกก็ไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์นะคะก็บางทีแกก็ตามแขกเองคุยกับแขกเองพี่หนุ่มคุยกับแขกเองใช่ถึงเที่ยง
อืม
เขาเป็นคนเขาเป็นคนประสานเอง
เที่ยงคืนตีหนึ่งใช่ใช่ค่ะคือถ้าเกิดว่าพี่หนุ่มคุยทางแขกก็เหมือน
ตัดสินใจง่ายตัดสินใจง่ายขึ้น
อุ่นใจตัดสินใจง่ายมาแล้วก็โอเคพี่หนุ่มอย่างที่พี่หนุ่มบอกก็คือคุณก็ฟังคำถามผมแล้วก็ตอบแล้วก็ตอบตามข้อเท็จจริงไปแล้วพี่หนุ่มก็จะมีเทคนิคหลายอย่างที่หมวยเรียนรู้จากพี่หนุ่มละลายพฤติกรรมก่อนทำให้ทำให้ผู้ร่วมรายการรู้สึก
อ่า
อืม
ไว้วางใจอุ่นใจที่จะพูดอะค่ะพี่หนุ่มก็ดูแลดีมาก
ใช่ พี่หนุ่มไม่ใช่
อย่างอย่างพี่หมวยครับตลอดเวลาที่หนึ่งตุลาเป็นต้นมาเราได้รับรู้ไหมว่าพี่หนุ่มเขาหนักหน่วงเขาเครียดหรือว่าเขากดดันแค่ไหน
ก
เรานั่งอยู่ใกล้ๆอะครับ
็ ก็ก็ทราบทราบค่ะเพราะว่าเอ่อมันก็มีอย่างแชทที่พี่หนุ่มเคยให้หมวยอ่านใช่ไหมคะที่พี่หนุ่มโดนขู่
อ่า
ก็เอ่อก็เข้าใจว่าพี่หนุ่มเครียดมากแต่ว่ากำลังใจจากพี่หนุ่มเยอะนะคะโดยเฉพาะผ่านมาทางหมวยก็เยอะแล้วก็ท่านผู้ชมที่ส่งมาเป็นกำลังใจให้พี่หนุ่มให้ทำหน้าที่สื่อที่จะเป็นกระบอกเสียงพี่หนุ่มก็ทำต่อจนเนี่ยค่ะเป็นช่วงที่ผ่านมาที่มีขับรถแกไปขับรถนะคะก็เพิ่งจะได้หยุดอะค่ะก่อนหน้านี้ก็ทุ่มเททำงานแล้วก็หมวยเชื่อว่าตอนที่แกไปขับรถอะค่ะแกก็ตามข่าวอยู่
เอาแต่แกบอกแกไม่ตาม
ปล่อยวางไม่ได้
ฮะแก
ปล่อยวางไม่ได้
แกบอกแกแกบอกแกไม่ตาม
อ๋อแกไม่ตามใช่ไหมคะ
เออแกบอกแกไม่ตาม
แต่แกรู้ทุกเรื่อง
อ๋อ
แกก็รู้
อ๋อ
แต่แต่แกใช้คำว่าต้องไปล้างท่อจริงๆอาการเขาบ่งบอกไหมต้องไปล้างท่อจริง
อ่ะอ่ะ ไม่หรอกจริงๆพี่หนุ่มพลังเยอะมากนะคะพี่หนุ่มนั่งอ่านข่าวตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงยี่สิบอะค่ะแล้ววันที่โหนกระแสพีคๆมากๆเนี่ย
สี่โมงเย็น
จบเกือบ สามโมงครึ่งอะค่ะสี่ชั่วโมงนะคะที่พี่หนุ่มนั่งอยู่ยาวในห้องส่งอะค่ะทึ่งมากกับพลังอันมหาศาลของพี่หนุ่ม
ๆอ่า
อ่าอย่างในภาวะตอนที่โดนขู่ว่าขู่ฆ่าเงี้ยพี่หมวยได้อ่านแชทแล้วพี่หมวย
อุ๊ยตกใจ
มันแรงมันแรงกว่าที่พี่หนุ่มเล่าให้ฟังไหมครับ
ใช่แรงกว่าคือพี่หนุ่มก็ยื่นมาให้อ่านตอนพักเบรกนะคะอุ้ยก็ไม่คิดว่าเอ่อจะถึงขั้นขนาดนี้
อ่า อืมอืมอืม
ค่ะ
คือมันมาสดๆตรง
มาอ่าใช่ มาสดๆเลยแล้วก็เออหูอ่านหูเราก็ตกใจแล้วพอเข้ารายการไปพี่หนุ่มว่าอ่ะพี่หมวยลองอ่านซิข้อความอะไรไม่คิดว่าจะให้อ่านจร
อ่านคุณหมวยิอ่านจริงเออ
ง ค่ะแต่ก็เนี่ยค่ะพี่หนุ่มก็จะเจอแบบนี้ก็ เอ่อหมวยก็เป็นกำลังใจให้พี่หนุ่มนะคะในการทำหน้าที่จริงๆแล้วพี่หนุ่มก็คือ เสี่ยงหลายจุด
อ่า
นะคะที่ผ่านมาในในการทำแต่ละเรื่องแล้วก็แต่ละวันที่พี่หนุ่มสัมภาษณ์ ค่ะ
อย่างไรคนก็เลยห่วงความปลอดภัยของผู้ประกาศข่าวเที่ยงวันทันเหตุการณ์
โอ๊ย ค่ะ
ทั้งคู่
ของพี่หมวยเองด้วย
พี่หมวยกลัวไหมอะว่ามันจะดูโดนเอี่ยวไปด้วยอะ
เออเพราะพี่หมวยอยู่ใกล้ชิดพี่หนุ่มตลอดเวลาอะไรเงี้ย
เหรอไม่ค่อยมาถึงหมวย <laughs> เท่าไหร่ไม่
มัน
มันจะถึงพี่หนุ่มก่อน
จะถึงพี่หนุ่มก่อน
ค่ะ
ค่ะแต่พี่หนุ่มก็คือจะคอยปกป้องตลอดแล้วอ่านข่าวกับพี่หนุ่มก็คืออุ่นใจได้เลยคืออย่างอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงที่จะถูกฟ้องอะค่ะพี่หนุ่มก็จะบอกแบบบางทีมาแบบค่ะอย่าไปอ่านอย่าไปเปิดชื่อเดี๋ยวถูกฟ้องอย่างเงี้ยค่ะหรืออะไรที่เราเหมือนจะเกือบไปแล้วพี่หนุ่มก็จะมาแก้ให้ อุ่นใจมากไม่ให้เราถูกฟ้องไปด้วย
ก็เป็น safe zone ให้เราได้เวลาการทำงาน
เป็น safe zone ใช่ใช่ค่ะทิ้งตัวได้เลยเวลาอ่านข่าว
คนก็เลยจับผิดในกรณีพี่หนุ่มว่าตอนแรกพี่หนุ่มลาแค่สามวันไปมาต่ออีกสองวันเป็นห้าวันหลายคนก็เลยไปโยงกับว่าที่ช่องเขย่าคนว่าพี่หนุ่มออกจากช่องสามแล้ว
อ่า อ่า อ่าจริงๆไม่
อ่าพี่หมวยช่วยชี้ชี้แจงหน่อย
ค่ะไม่นะคะเอ่อหมวยเจอพี่หนุ่มเมื่อเย็นวันพุธนะคะแกก็พูดว่าพี่อยากจะลาต่ออีกหน่อยสักวันสองวัน
ติดลมเหรอ
ค่ะ
ติดลม
ติดลม
ติดลมค่ะ
เออ
ก็อยากจะลาต่อก็คิดว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องการบริหารที่ช่องสาม
อ่า
นะคะแต่ว่าเป็นพี่หนุ่มได้พักจริงๆแล้วก็ที่ผ่านมาก็หลายปีมากๆอะค่ะที่แกทำงานหนักแกทำงานหนักมากจริงๆนะคะกว่าจะนอนบางทีเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอย่างที่บอกตามแขกแล้วก็ตอนเช้าก็ตื่นมาแล้วค่ะตีห้าหกโมงค่ะก็เนี่ยค่ะพี่หนุ่มใช้ชีวิตแบบนี้เอ่อมานานหลายปีอะค่ะแล้วก็วันเสาร์แกก็แกก็ถ่ายโฆษณานะแกไม่แกแกไม่ได้หยุดเนาะเออก็เนี่ยแหละค่ะก็เป็นครั้งแรกเลยที่พี่หนุ่มได้หยุดยาวๆถ้านับรวมก็เก้าวัน
อ่าใช่
ถูกไหมคะอ่าบวกเสาร์อาทิตย์
อ่าเสาร์อาทิตย์ที่แล้วแล้วเสาร์อาทิตย์นี้
อ่าและเสาร์อาทิตย์นี้ก็คือเก้าวันเต็มเดี๋ยววันจันทร์รอดูนะคะ
อ่า
พี่หมวยให้กำลังใจพี่หนุ่มอะไรบ้างเวลาเจอเรื่องหนักๆเจอขู่ฆ่าหรืออะไรแบบเนี้ย
ก็เอ่อก็จะเป็นกำลังใจให้พี่หนุ่มก็บอกเออถ้าไม่มีพี่ทำ ก็จะไม่มีคนช่วยผู้เสียหายค่ะแล้วก็ใน ความตั้งใจของพี่หนุ่มก็คือพี่ยืนข้างผู้เสียหายเป็นหลัก ก็พี่หนุ่มพูดอย่างเงี้ยกับหมวยบ่อยๆอะค่ะว่าเออเราต้องหาทางช่วยผู้เสียหายให้ได้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเขาจะถูกขู่เขาจะโดนผลกระทบอะไรมาค่ะ แต่เขาก็ยังยืนข้างผู้เสียหายเขาก็ยังรู้สึกว่าเขาทำในสิ่งที่ถูกต้องในสิ่งที่ สื่อคนหนึ่งจะทำได้ แล้วก็พี่หนุ่มก็ทำได้ดีมากๆทำได้อย่างเต็มที่น่าชื่นชมอะค่ะ ค่ะ